เผยเรนเดอร์ OnePlus Open ครบทุกมุม พร้อมราคา เตรียมเปิดตัว 19 ตุลาคมนี้ เรียกว่าใกล้จะเปิดตัวเต็มทีแล้วนะครับสำหรับ OnePlus Open สมาร์ทโฟนจอพับรุ่นแรกของทาง OnePlus ซึ่งข้อมูลส่วนใหญ่ก็เผยออกมาเพียบเลยครับ ล่าสุดก็ได้มีภาพเรนเดอร์แบบครบทุกมุมของรุ่นนี้เผยออกมาแล้วครับ โดยมีให้เลือก 2 สีคือ สีเขียวและสีดำ จากภาพเรนเดอร์ชุดใหม่นี้ เราจะได้เห็นถึงดีไซน์ตอนพับ และกางจอครบใน 2 สีคือสีเขียวและสีดำ โดยสังเกตจากในภาพผิวสัมผัสของฝาหลังจะแตกต่างกัน 2 สีคือ สีเขียวเป็นฝาหลังแบบผิวสัมผัสด้าน ในขณะที่สีดำจะเป็นฝาหลังแบบหนังแทนครับ โดยหน้าจอแสดงผลด้านนอกจากภาพเรนเดอร์จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าจะมีขนาดและอัตราส่วนที่ใกล้เคียงกันกับสมาร์ทโฟน bra type ทั่วไปมากครับก็น่าจะใช้งานได้ถนัดมือเลยครับ ส่วนหน้าจอด้านในก็มีขนาดที่ใหญ่ และอัตราส่วนที่เหมาะกับการดูคอนเทนต์